จงตายไปซะ พวกเจ้ากล้ามากที่มาล้อเล่นกับความทรงจำอันล้ำค่าของข้า ไม่ควรเอาคนที่ข้ารักมาล้อเล่นแบบนี้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นฝันที่ดี ในขณะที่ฉันหลับฉันได้เจอกับพ่อกับแม่ แต่ทว่าพวกเจ้านั้นคงจะเบื่อหน่ายกับการมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
แย่แล้วพวกเราซวยแน่ ออร่าของมันแข็งแกร่งอย่างกับปีศาจเลย
จงออกมา เอาละทีนี้พวกแกก็มาให้ฉันฆ่าทีละคนดีไหม
แย่แล้ว เจ้านั่นกำลังคลั่ง เขากำลังปลดปล่อยพลังที่แข็งแกร่งออกมาเป็นอย่างมากเลย พวกเราตายแน่ๆ
จงไปเสียใจกับการกระทำของพวกแกในนรกซะเถอะ
มันมาแล้วพวกเราหนีเร็วเข้า
ย่ากระบวนท่าที่31กระบี่สะบั้นพระสุธา ย่าไม่ นี่มันเป็นไปไม่ได้
แย่แล้วมันจะต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลย
นี่มันอะไรกัน แค่โดนออร่าของดาบแค่นี้ก็เหมือนกับถูกกลืนกินและสลายไปในทันทีเลย ไม่ นี่มันใบมีดแห่งคำสาปนี่ ไม่
หัวหน้านั่นมันอะไรกัน ดูเหมือนว่าพลังที่กำลังห่อหุ้มในตัวเขา มันกำลังดูดซับเลือดเนื้อจากเขาไป
เอาละพวกแกหน้าไหน ที่อยากตายก็เผชิญหน้ามาตรงๆกับข้าได้เลย วันนี้ข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมด
น่ากลัว ได้โปรดอย่าทำอะไรพวกเราเลย พวกเราจะมอบเหรียญทั้งหมดให้แก่ท่าน พวกเราสำนึกผิดแล้วขอรับ
นี่เหลงโม่ ปล่อยพวกเขาไปเถอะ ข้าน่ะเข้าใจความรู้สึกเจ้านะ ข้าเองก็อยากฆ่ามันเหมือนกัน แต่ข้าก็ไม่อยากจะเห็นเจ้าตกอยู่ในสภาพเช่นนี้นะเหลงโม่ ก็ได้ งั้นพวกเจ้ารอดตายในวันนี้ก็เป็นเพราะว่าเพื่อนของข้าขอไว้นะ พวกเจ้านั้นไปได้แล้ว นี่ปิงอยู่เหรียญยังอยู่ครบใช่ไหมอะแล้วเจ้าน่ะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เอาแล้วเว้ย ใครจะอยู่ก็อยู่ ไก่ปู
ขอบคุณท่านปีศาจแดงที่ไว้ชีวิตพวกเราครับ
อืม ไม่เป็นอะไร ยังไงเรื่องนี้ข้าก็ต้องขอขอบคุณเจ้านะ ที่เจ้านั้นได้ช่วยข้าไว้ ไม่อย่างนั้นข้าคงตายไปแล้ว ขอบคุณมากนะปิงยู
ไม่เป็นอะไร เราน่ะก็พี่น้องกันไม่ต้องมาขอบคุณหรอกนะข้ารู้สึกอายยังไงก็ไม่รู้อะ
ฮ่าฮ่าไม่ต้องอายหรอกนะเจ้ารู้ไหมว่าข้านั้นเกือบจะกลับมาไม่ได้แล้ว ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเจ้าสำหรับทุกอย่างนะ
ฮึก็ช่วยไม่ได้นี่นะก็ข้านั้นไม่ชอบการกล่าวอำลาเลย
เกือบแย่แล้วสิเรา ครั้งนี้ที่กลับมาได้ก็เป็นเพราะว่าฝีมือของปิงยู เอาละเอาละวันนี้เจ้าน่ะคงเจอศึกมาหนักเลยสินะ เดี๋ยวข้าน่ะจะทำอาหารให้กับเจ้าเอง ไปหาสัตว์วิเศษกันเถอะ
โอ้ ถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็ดีนะเหลงโม่ ข้าก็เริ่มชักจะหิวขึ้นมาแล้วล่ะ ณ ปราสาทขององค์ชายที่สอง ที่เขาถืออยู่นั่นคงจะเป็นดาบที่สังหารพระเจ้าที่ชั่วร้ายของเขานั่นเอง ทรงพลังอย่างที่ข้าคิดไว้เลย นี่มันเป็นอะไรที่คุ้มค่าในการจับจ้องมองเขาจริงๆ และดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะสนุกในการทดสอบนี้ด้วย
เอานะครับก็ต้องขออนุญาตตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมในช่วงนี้ก็ลงได้แค่ทีละตอนเนาะตอนนี้ก็เป็นร้อนในอยู่ยังทำเร็วๆไม่ได้ยังไงก็ถ้าหากว่ารับชมและชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะตอนนี้รายได้ไม่มีก็ใครที่อยากเป็นกำลังใจก็สามารถโดเนทได้ที่ description ข้างล่างนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ